1 นาทีกับกปถ.
หากผู้ขับขี่ประสบปัญหายางรถรั่ว สามารถซ่อมแซมได้โดยการปะยางได้เฉพาะในส่วนหน้ายางที่สัมผัสกับถนนเท่านั้น ไม่ควรปะยางบริเวณแก้มยาง ซึ่งยางอาจจะระเบิดได้ง่าย เนื่องจากไม่มีโครงสร้างของชั้นผ้าใบและเส้นลวด ยางที่ปะหรือซ่อมได้ควรมีความลึกของดอกยางไม่ต่ำกว่า 2 มิลลิเมตร และควรจะกว้างไม่เกิน 6 มิลลิเมตร ไม่ควรปะยางเกิน 2 ครั้งบนยางเส้นเดียวกัน และไม่ควรปะยางซ้ำรอยเดิมครับ ส่วนกรณีที่ได้ยินเสียงดอกยางบิดตัว ให้สันนิษฐานว่าเป็นเสียงที่เกิดขึ้น เนื่องจากดอกยางบางส่วนไม่สัมผัสถนน โดยมักจะเกิดขึ้นในขณะเลี้ยวโค้ง แม้จะไม่รุนแรงถึงกับหน้ายางลื่นไถล แต่ก็ต้องหาเวลานำรถเข้าอู่หรือศูนย์ซ่อมรถ เพื่อตรวจสอบโดยด่วน เพื่อความปลอดภัยในการใช้ขับขี่ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม